อ่ะกระดุกกระดิกลงลงอ่ะ
ไอ้คนไม่นั่นน่ะเขาโทรมาว่าเขาบอกเป็นสปอนเซอร์อะ
หายากจังลูกอันนี้อายุกี่วันแล้ว วันศุกร์นับ1 2 3มัน4 วันเลยลูกอ่ะ4 วันดูหน้าตัวเอง อ่ะตอนโตเย่ดูโอ้โอ้ดิ้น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  ลุกดิกลุกดิกขายาว4 วันเอาดู ดูกล้องไหนลูกเอาดู นั่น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 โอ้ดิ้นดิ้นดิ้น โอ้ ยืดยืดยืด โอ้แรงเยอะโอ้ยืดยืดออกกำลังกายหน่อย กายภาพแล้วเร็ว ยืดขาใหญ่แล้ว โชว์กล้องเว้ย โอ้โอ้ยืดยืด เมื่อยขาก็ยืดตาเหล่แล้วลูก ดูดีๆ ถ่ายไว้เนี่ยตอนโตจะได้ดู4 วันเอายืดยืด ปั่นจักรยานอากาศเอาขายได้เร็ว นี่มันท่าอะไร โอ้โอ้โอ้ ว้าว เอาดูหน้าใกล้หน่อย นี่ ทำมันเป็นหมื่นกล้อง อันนี้ อันนี้ลูก ผมยาวเร็วจัง4 วัน เอาขาสะดือยังไม่หลุด เอานั่งคัดสมาธิแล้ว สวดมนต์เหมือนพ่อแม่เลยดิ
แม่ไม่
<laughs> สวดมนต์สวดมนต์ นกนี่มองเห็นไหมนี่ลูก ถ้ามองเห็นยักคิ้ว นั่นแหละโอ้ไม่ยักคิ้ว นี่ยิ้มเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิ้มเลยนี่นี่นี่ยิ้มเข้ากล้องเลย อ่ะยิ้มอีกดิ มันนั่นนั่นยิ้มยิ้มเลยดิลูก ผมไม่ยิ้มเลยโอกาสน้อยอย่างเลยอ่ะยิ้ม เอ้ยยิ้มยิ้มยิ้ม เอาพลิมพลิม เอาพลิมพลิม เอาเสียงดังแม่ นั่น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 ปากแหลมด้วยไหม หลับแล้วลูก ยิ้มหน่อยเด็ ยิ้มน้อยจัง นอนนะงั้นนอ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 น หลับเลยหลับเลย หลับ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  เหนื่อยแล้วนอนนะ โอ้หา ปิดปากด้วยลูกนอนนะปิดปากด้วยลูก ไม่ต้องแอบดูนอนไปเลย